โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็มีรายการ GMX Channel นะครับผมกับผมปั้นคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกม Final Strike กันอีกแล้วนะครับไปหาห้องกันเลย นะวันนี้ผมก็อัดบนห้องนะครับก็ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยนะครับ เราหาโหมดทีมได้แบบเล่นกันด่านนี้อีกแล้วนะครับ จะจบแล้วผมเชื่อ นะ ชัวร์ หรือเปล่า ว่าจบแล้ว ไอ้เชี่ยมึงเริ่ม <laughs> อย่างนี้ก็มีเลย มึงเข้ากันโคตรเยอะเลยอย่างนี้ก็มีเลย มา เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ย หล่อนกล้องเกมนี้ไม่เชี่ยหมุนยังไงวะ เกาะจะไม่หายเลยเพื่อน แอสซิสเฉยกู โอ้โห อันนี้ก็กดค้างเลยเว้ย ขอลาดหน่อยนะ เรียบร้อยตัว โอเค โอ้โหตายว่ะปืนเขาเทพกว่า AK ของเรา M4 เอง มาต่อ อ้าว ตรงกลางรู้สึกจะมีการเปิดประเด็นขึ้นนะครับ ต้องประเดิมแบบสดๆนะฮะ ไอ้เชี่ยไม่ตาย รอดอีก รอดอีกเหรอ รอดอีกวะล่ะ ก็เมื่อวานมีไปแจม หรือว่าวันไหนวะแต่กูพูดไปแล้ว ไม่รู้ครับตอนนี้มึนกับสมองชีวิตนี่ไง ไปแจมเล่นทุกวันเลยใช่ไหม Final Strike กับ พวก แก๊งอเวนเจอร์อ้าว ควางระเบิดอะไรไปวะ ปึ๊บ ปึ๊บโดนระเบิดกูด้วย reload แป๊บ ปึ๊บ มาอย่างนี้ต่อฟืบ ฟืบตาย ฟืบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันห้องละกี่คนเนี่ย เอ้า1 2 5แล้วมันเปิดได้เพิ่มอ่ะ1 2 3 4 5มันมีฝั่งละ5แล้วมัน 8v8 จริงมั้ยเนี่ย หรือมันเปิดได้เพิ่มมั้ย ผมยังไม่เห็นจะเคยเจอห้อง 8v8 แหละไม่รู้ดิ แต่เกมมันเขียน 8v8 นะหน้าเกมเลยผมไม่รู้ เรียบร้อย MVP ครับ ขอเหลาขอเหลา ทันปะเนี่ย ไม่ทันว่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลยนะครับผม โอเคเรามาเจอห้องอีกห้องแล้วนะครับโอเคกดแม่งเลย นะจ๊ะ ก็อย่างที่บอกไปว่าเกมนี้มันมาก่อน Crysis นะเพราะฉะนั้น เทคโนโลยีมันก็ อาจจะดูแบบไอ้นี่หน่อยนะถึงแม้ว่ามันจะอยู่โทรศัพท์ก็เถอะนะคือมันเป็นเกมเมื่อโคตรจะนานมาแล้วในคอมนะ อยู่ไหนฟะ นั่นปะวะ โอ้ชัดเลย ชัดเลย ชัดเลยเนี่ยชัดมากตายอู้หูข้างหลังกูเต็มเต็ม อาจจะมีสองตาได้วันนี้อ้าวเชี่ยเดี๋ยวกล้องหลอนอีกแล้วอีหัวร้อนหัวร้อน กล้องมึงจะหลอนแรงนะเกมนี้ ระบบมันยังไม่ดีมากหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมหลอนโคตรบ่อยคือมันหมุนติ้วไปหมด ปลาว่าวโดนตัวเองอะกูว่าแล้ว เฮ้ย หลอนมั่วอีกแล้วแม่งตรงนี้มีฮะ นี่ไง
Me and my friends sat at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me,
ตายเรียบร้อย
Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance.
ตายตัว
Like, girl, you know I want your love. Your love was
ตายตัว
somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy,
เดี๋ยวมาขึ้นมาใหม่อีกตัวใช่ปะ อ้าวหาย อีกตัว ตายว่ะโถ นิดเดียวครับ ยังไม่คุ้มค่าปืนนี้เลยปืนนี้มันโหดมากนะเป็นปืนแจกนะเว้ย คือแม่งแรงจริงอ่ะกูถามจริงนี่มึง M4 หรือมึง AK เนี่ยใช่ คือเกมเนี้ยผมมองว่าปืนเติมอ่ะ คือแม่งโกงเกินเว้ย ปืนนี้ไม่ใช่ปืนเติมนะตอนนี้แต่ว่าคือมันคือปืนแบบนั้นแหละ เดี๋ยวอนาคตมันจะมีนะ ในเซิร์ฟจีมันมีนะปืนนี้ เซิร์ฟจีถามว่าเกมอะไรพี่ก็ Crossfire ครับ นะครับนี่ไง โดนไป คือแม่งเถื่อนทุกปืนอะไอ้เหี้ย มึงแบบมุ่งเน้นมากเกินไปครับ Crysis นี่คือปืนถึงพวกปืน Knife มันจะโกงแต่มันก็คือมันยังสามารถแพ้พวกแบบ FAMAS อะไรอย่างงี้ได้นะ คือไอ้เชี่ยนี่คือแบบมันครองโลกเลยครับปืนพวกนี้ คือแบบโอ้โห damage โคตรเวอร์ ถึง damage จะไม่เวอร์คือมันแบบ ยิงไม่กี่นัดก็ตายอะประมาณนั้นแหละ นี่ไงไอ้เชี่ยรอดว่ะ เอามันเอาเว้ย โผล่มาสิ เอาดิ
You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate.
ไอชิปตาย ตูตาย มีการรอดได้ไหม ตาย เอายังไงต่อ อีกคิวเดียวเราโดนฆ่าสองตัวโลดเลยไหมเนี่ย เยเดอ เฮ้ยมีดข้าต้องการมีด ข้าต้องการมีดเรียบร้อย ถ้ามันหมดเวลาเราสามารถเอามีดเหลาต่อได้นะครับเก็บไว้ใช้กันได้ นะครับก่อนที่จะโดนมันเหลาคืน โอเคเราไปดูห้องต่อไปกันเลยครับผมเย่โอเคผมแล้วนี่ก็เป็นห้องสุดท้ายวันนี้นะครับ พูดไม่ชัดเลย อันนี้เป็นห้องสุดท้ายของวันนี้ เดี๋ยวค่อยเจอกันวันจันทร์นะครับก็คือพรุ่งนี้นั่นแหละ มันจะพูดทำไม นะฮะคือมีคลิปทุกวันวันนั้นนะบางวันก็อาจจะไม่มีเพราะว่างดบ้างนะ แหมทุกวันมันก็เดี๋ยวดูไม่ทันนะครับ มาฝั่งนี้ เกมนี้นี่กำลังฮิตเลยนะเนื่องจากมันไม่มีโปร มันมีโปรนะครับใน YouTube นี่ สอนกระนาวโอ้โห เกมเปิดไม่กี่วันแม่งสอนโปรแล้วสุดยอดมากครับคนไทยสุดยอดมากครับ นะ ไม่รู้มันลงคลิปไปยังผมเห็นแบบมีโปรสอนโปรว่า จบแล้วเหรอปะ ทำไมคลิปจบเร็วๆเสียงอะไรปังอีก โอเคครับก็ห้องมันจบเร็วช่วยไม่ได้นะคือคลิปนี้ก็ต้องสั้นลงไปนะครับ ก็ ไปแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ยังไงก็ต้องขอฝากกดไลค์นะผม Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมก็ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมโอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ